ทางฝ่ายวิปัสสนาธุระท่านถือพระวินัยเป็นใหญ่ กลุ่มนี้เทวดาจะเคารพเทิดทูน กราบไหว้บูชาและ เกรงมากที่สุดเหมือนพระมหากัสสปะเถระเจ้า ผู้ที่ถือพระวินัยเป็นใหญ่ ลองคิดดูดิ เวลาที่เข้าสู่สำนักของพระพุทธเจ้า มหาบพิตรท้าวสักกะลงมานี่มากราบพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์แล้ว ก็ยังไปยืนอยู่ข้างนอกห่างๆว่าองค์พระมหากัสสปะเถระเจ้าของข้าพเจ้ามาหรือยังหนอ ลองคิดดูดิ ยอมรับไหมล่ะนี่คืออุปนิสัยวาสนาบารมีของพระป่าทางด้านวิปัสสนาธุระผู้ที่จะต้องรักษาหลักธรรมหลักวินัยเป็นเลิศสละเป็นสละตาย ในป่าในเขาเพราะพระวินัยนั้นเลิศประเสริฐที่สุดเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่งั้นพระมหากัสสปะเถระเจ้าจึงเป็นหนึ่ง เป็นประธานสงฆ์ ทำสังคายนาครั้งแรก รักษาไว้หมดทุกจุดเล็กๆน้อยๆกลัวศาสนาอื่นศาสดาอื่นเขาจะตำหนิติเตียนว่าศาสดาจากไปแล้วหลักธรรมหลักวินัยจางหายมันควันบุหรี่ แต่ใครจะทำยังไงเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ